ทางมูลนิธิโดยกรรมการหลาย ๆ ท่านก็ได้มีข้อห่วงกังวลผ่านทาง Facebook ผ่านทางสื่อส่วนตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อข้อกังวลที่ที่พวกเราได้ได้คุยกันก็คือว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลในในในชุดนี้นะครับที่กำลังจะมีการแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยเกิดจากรัฐบาลผสมที่มาจากหลากหลายพรรคซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพรรคที่คุมเรื่องของงานทรัพยากรก็คือพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็มีทั้งกระทรวงเกษตรเอง แล้วก็เรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ แถมยังมีรองนายกที่จะมาคุมสายงานด้านนี้ นั่นก็หมายความว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีพรรคการเมืองก็คือพรรคพลังประชารัฐที่จะมาดูแลสายงานด้านทรัพยากรโดยตรงทั้งระบบ อันนี้เรามองว่าข้อเป็นห่วงของเราก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเจ้ากระทรวงกับตัวรองรัฐรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นคนที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกันหมายถึงว่าเป็นคนละบุคคลกัน มันก็ทำให้กระบวนการในการตรวจสอบ หรือว่ากระบวนการในการทำงานเนี่ยมันมีขั้นมีตอนในการ ช่วยกันพิจารณาเพื่อให้เกิดการถ่วงดุลซึ่งกันและกันระหว่างระหว่างบุคคลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ตัวรองนายกเองมาดูกระทรวงทรัพย์ แถมยังคนในพรรคเดียวกันก็ดูกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยงานหลาย ๆ งานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำจากการสร้างเขื่อนโครงการด้านการเกษตรที่จะมีการส่งเสริมพืชเชิงเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลกระทบกับทรัพยากรแม้แต่เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเบ็ดเสร็จอยู่ในกลุ่มบุคคลกลุ่มกลุ่มเดียวเท่านั้นเราก็เลยเป็นห่วงเรื่องการถ่วงดุลตรงนี้นะครับก็ก็คิดว่ามันมันคงต้องเป็นเรื่องที่ตัวองค์กรพัฒนาเอกชนอย่างเราที่ดูแลเรื่องทรัพยากรเนี่ยคงต้องทำงานหนักขึ้น ผมมองว่าเรื่องของทรัพยากรเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นฐานชีวิตของคนไทยทุกคนแล้วก็จริงๆเป็นฐานชีวิตของคนทุกคนทั่วโลกและปัจจุบันนี้เรื่องของโลกร้อนมันเกิดวิกฤตที่ค่อนข้างรุนแรงจนเราเรียกว่าโลกเดือดกันอยู่แล้วเนี่ยครับมันไม่ร้อนแล้วเนี่ย ผมว่ากระทรวงนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันน่าจะเป็นพระเอกสำหรับคนไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำในการที่จะดูแลในการที่จะ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สัตว์ป่าที่มีอยู่เนี่ยแหละเป็นตัวคล้ายๆกับว่าเป็นตัวถ่วงดุลที่จะทำให้ไอ้ประเด็นโลกร้อนหรือปัญหาโลกร้อนมันคลายได้เพราะฉะนั้นน่าจะให้ความสำคัญกับกระทรวงนี้แล้วก็เรื่องของการจัดการการดูแลทรัพยากรเนี่ยทำยังไงที่จะสามารถใช้สมดุลจากระบบนิเวศที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันทำให้ประชาชนคนไทยได้เกิดประโยชน์ โดยไม่ได้ใช้แบบถูลู่ถูกังเป็นแบบใช้เพื่อให้หมดไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าเราเรายังมีต้นทุนทรัพยากรธรรมชาติที่เพียงพอในการที่จะ รักษาความสมดุลของนิเวศกับความมีชีวิตอยู่ของคนไทยทุกคนได้มี สองสาม เรื่องที่ที่อยากจะขออนุญาตพูดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือหนึ่งเลยมูลที่ไม่ทิ้งงานรณรงค์งานคัดค้านนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราเรามองว่าเรื่องของทรัพยากรในประเทศไทยเราเหลืออยู่น้อยแล้วเราไม่ไม่ควรเสียไปมากกว่านี้นะครับต้นทุนทางธรรมชาติตรงนี้มันมันควรที่จะถูกใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทนที่จะถูกทำลายไปในคราวเดียวนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของเขื่อนเรื่องของโครงการพัฒนาในพื้นที่อนุรักษ์นะฮะอันนี้บทบาทภารกิจของมูลนิธิชัดเนี่ยครับว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการเหล่านี้นะครับแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังโครงการเหล่านี้อย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นโครงการเขื่อนในพื้นที่มรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่หรือว่าในพื้นที่สำคัญสำคัญอื่นๆนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งของผู้บริหารในหน่วยงานราชการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ป่าที่มีอยู่ณวันนี้คนที่มีหน้าที่ในการดูแลป่าที่เหลืออยู่สำหรับกรมอุทยานเนี่ยมีอยู่ถ้าถ้าเฉลี่ยง่ายๆก็ประมาณสักสามร้อยคน
ค่ะ
สามร้อยคนที่เราได้คนที่มีศักยภาพคนที่มีประสิทธิภาพมีความพร้อมในการทำงานเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เราจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเขาสามารถที่จะช่วยเราดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่เหลืออยู่เหล่านี้ได้แต่ว่าถ้ามันมีกระบวนการในการเข้าสู่ตำแหน่งเหล่านี้ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเรื่องของการคอร์รัปชันมันจะนำมาซึ่งการการระบบการบริหารงานที่ขาดประสิทธิภาพเช่นเรื่องของการเดินลาดตระเวนที่ไม่สม่ำเสมอการปล่อยให้มีการบุกรุกทำลายป่าหรือแม้แต่โครงการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ มันจะทำให้ระบบนิเวศที่เราเหลืออยู่น้อยเต็มทีตรงนี้มันยิ่งสูญเสียไปใหญ่ คือผมมองกลับกลับด้านกันกับเขาเพราะผมมองเรื่องทรัพยากรมันเป็นเรื่องสำคัญของคนไทยทั้งประเทศความมั่นคงของทรัพยากรจริงๆแล้วมันคือความมั่นคงของประเทศไม่น้อยไปกว่าทางกลาโหมไม่น้อยไปกว่ามหาดไทยนะครับที่เขาดูแลในเรื่องของความมั่นคงเหล่านี้ แต่สิ่งที่ที่ตัว พรรคการเมืองมองเองเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการใช้งบประมาณประจำปีของแต่ละ กระทรวงนะครับมันก็ทำให้เขาเรียกว่าการจัดเกรดกระทรวงเนี่ยมัน มันไม่ได้มามองในเรื่องของ ความมั่นคงเหล่านี้นะครับหรือว่าความสำคัญเหล่านี้ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่าอยากอยากให้ ตัวพรรคการเมืองหรือว่าตัวรัฐบาลหรือว่าคนที่จะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยลองมีวิธีคิดกลับด้านกันบ้างนะฮะแล้วคนที่มาเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นคน ที่มองแต่ งานตั้งรับเพราะว่าสถานการณ์ณวันนี้มันมันตั้งรับไม่ได้แล้วมันต้องเป็นงานเชิงรุกที่ที่ทำไงที่จะไม่ให้เกิดการสูญเสียหรือว่าไม่ให้เกิดการบุกรุกหรือว่าไม่ให้เกิดการทำลายทรัพยากรไม่ใช่รอเฝ้าระวังอยู่แต่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้ปัญหามันเชื่อมทั่วโลกนะครับมันมันเป็นวิกฤตของตัวโลกเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นตัวงานที่เราจะทำในประเทศไทยเนี่ยมันต้อง เชื่อมโยงกับนานาประเทศที่เขากำลังขับเคลื่อนตรงนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มาก็ต้องมีความสำคัญแล้วก็เป็นคนที่มีพื้นฐานความรู้ด้านนี้พอสมควรนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ